สวัสดีครับ พบกับ Channel เฮียหวังอ่างทอง ฟุตบอลตัวเด็ดประจำวัน ตัวเด็ดวันนี้ขอเลือกไปที่ฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง รอบคัดเลือกกลุ่ม ไอ นัดที่ แปด อังกฤษเปิดสนามเวมบลีย์ต้อนรับการมาเยือนของฮังการีในคืนวันอังคารที่ สิบสอง ตุลาคมเวลาตีหนึ่งสี่สิบห้านาที อังกฤษเพิ่งผ่านฟอร์มการเล่นที่สุดยอดมาเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาด้วยการบุกไปถล่มอันดอร่าถึง ห้าประตูต่อศูนย์ ส่วนฮังการีเพิ่งแพ้แอลเบเนียคาบ้านของตัวเองมา ศูนย์ประตูต่อหนึ่ง ในคืนวันอาทิตย์ที่ผ่านมา สถิติการเจอกันของทั้งคู่ ยี่สิบสาม ครั้ง อังกฤษเป็นฝ่ายเหนือกว่าอย่างชัดเจน เอาชนะฮังการีไปได้ สิบหก เกม แพ้ ห้า และเสมอกันไป สอง ครั้ง โดยการเจอกันล่าสุดเมื่อต้นปีนี้ในรอบคัดเลือกฟุตบอลโลกที่เจอกันในนัดแรก อังกฤษบุกไปเอาชนะฮังการีไปได้ถึง สี่ ประตูต่อศูนย์ ฟอร์มการเล่นล่าสุดรวมทุกรายการ ห้า นัดหลัง อังกฤษชนะ สาม เสมอ หนึ่ง และแพ้ไป หนึ่ง นัด ส่วนทีมเยือนฮังการีชนะได้แค่นัดเดียว เสมอ หนึ่ง นัด และแพ้ไปถึง สาม นัด สภาพความพร้อมของทีม อังกฤษสภาพทีมโดยรวมค่อนข้างสมบูรณ์ เหล่าบรรดาซูเปอร์สตาร์ของทีมอย่างจอห์นสโตน ลุคชอ จอร์แดนเฮนเดอร์สัน เจดอนซานโช รวมไปถึงแฮร์รี่เคน ต่างก็มีชื่ออยู่ในทีมทั้งหมด ส่วนที่ยังมีอาการบาดเจ็บอยู่ มีแค่ลิสเจมส์และคาวินฟิลิป สองคนเท่านั้น ที่จะยังไม่ได้ลงสนามในนัดนี้ ฝั่งฮังการีของมาโก รอสซี่ นำโดยสามขุนพลจากอาเบไลป์ซิก ปีเตอร์ กุลักชี วิลลี่ ออบาน และโดมินิก โซบอสไล แนวรุกนำทัพโดยโรลัน ซาไลจากไฟบวก และฟิลิป โฮแลนเดอร์จากปาติซานเบลเกรด ก็พร้อมลงสนามด้วยเช่นกัน ราคาคู่นี้เปิดมาที่อังกฤษต่อ สอง ลูก คู่นี้ฟอร์มการเล่นต่างกันสิ้นเชิง อังกฤษกำลังอยู่ในฟอร์มที่ดีสุดๆ ตัวผู้เล่นก็มีให้เซาเกตได้เลือกใช้จนล้นทีมในทุกตำแหน่ง ต่างจากฮังการีที่หลังจากทำผลงานได้น่าประทับใจในศึกยูโรที่ผ่านมา ก็ยังหาฟอร์มไม่เจอ ถ้าไม่นับเกมที่เอาชนะสมันน้อยอย่างอันดอร่าได้ ก็แพ้มารวดทุกนัดแบบยิงประตูไม่ได้เลย นัดนี้ สอง ประตูอย่างน้อยตามราคาที่เปิดมา ไม่น่ามีปัญหาสำหรับเจ้าบ้าน เพราะฉะนั้นคู่นี้เฮียหวังแนะนำให้เลือกเชียร์ไปที่ทีมสิงโตคำรามอังกฤษครับ